เดี๋ยวเรามาช่วยนกเป็ดผีกัน หรือที่เรียกอีกอย่างว่านกเป็ดน้ำ นู่นติดตาข่ายอยู่ตรงนู้นแน่ วันนี้ลมแรงมากๆเลย เราเลยต้องแวะมารับผู้ช่วยก่อน นี่ไง ใกล้จะถึงแล้ว พอยิ่งโฟมเข้าไปใกล้เนี่ยเขายิ่งดิ้นใหญ่เลยนะ เขาคงจะกลัวเราน่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าติดเยอะไหม ดูสิ นี่ไง ติดเยอะมากๆเลย เอายังไงล่ะทีนี้ ครั้งนี้คงยังต้องตัดตะข่ายออกอีกแล้วล่ะ วันนี้ลมก็แรงมากเลยด้วย เดี๋ยวค่อยๆจับตัวเขาขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยๆตัดตะข่ายออกไป ดูดูดิ้นใหญ่เลย นี่ไงจับได้แล้ว เดี๋ยวค่อยๆเฉือนออกนะ ลมแรงมากทำไม่ค่อยถนัดเลยนะเพื่อนๆ ปาดไปปาดมาก็จะโดนมือตัวเองเอาเหมือนเขาจะรับรู้ได้เลยนะว่าเรากำลังช่วยเขาอยู่ ตอนนี้เขาไม่ดิ้นเลย ให้ความร่วมมือดีมาก ตะข่ายเนี่ยก็เหนียวมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยๆตัดไปจนกว่าจะหมดแล้วกัน